เดี๋ยวเราช่วยกันแต่งตัวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบงานนะคะ โอเคพี่ขวัญหันหน้าไปทางโน้นแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศอันนี้ตอนนี้คือเราอยู่ข้างหลังพี่ขวัญหันหน้ามาทางนี้สิคะเออให้เห็นบูธสิ
เออ ทางจอดรถเห็น ที่รักเธอแหละไปเปิดประตู
นั่นเด็ก มอทอ
เดี๋ยวอย่าง
มอทอ
ไป
มอทอ
เปลี่ยนมาทางนี้ใช่ไหมพี่
อืม
เจ็บไหมพี่
ไม่ไม่
โอเค
คนค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไอ้เจ้าลงจะเปลี่ยนไหม
ถึงวันจริงสักทีค่ะหลังจากที่พวกเรามาซ้อมแบบว่ามาซ้อมสามวันมาซ้อมสามวันมาลงชื่อนะคะเราจะได้เราไม่รู้ว่าการที่เรามาลงชื่อตรงนี้มันจะต้องได้อยู่ที่ประลัมพิธีนะคะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอะมาเป็นคนเปิดซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่ามันขลังมันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยในการที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนแรกนะเข้าใจว่าจะได้มารำคนเดียวเพราะว่าตัวเองนะมีใจอยากรำอยู่แล้วแล้วก็จะมาซ้อมคนเดียวแต่พอเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนอุ้ยคนนั้นก็อยากมาคนนี้ก็อยากมาเราก็เลยได้มาแล้วทีนี้เราก็หน้าผมขย่มเองช่วยกันแต่งตัวนะคะแล้วก็แบบมารำด้วยกันแล้วเราอ่ะคิดว่าจะไม่ได้มารำกับเพื่อนเลยด้วยซ้ำนะคะทุกคนเพราะว่าเอ่อเมื่อวันที่สามอ่ะลูกลูกสาวของหนูอ่ะไข้แล้วก็มีอาการชักแล้วก็แบบพอซ้อมรำมาสุดท้ายแบบใส่เครื่องอะไรแบบเนี้ยเขาให้ใส่ชุดรำจริงอะค่ะแล้วก็แบบรีบกลับบ้านกลัวว่าจะไม่ได้มาแต่สุดท้ายแล้วน้องทาราก็ลูกสาวนะคะก็ปลอดภัยปลอดอ่าปลอดภัยนะคะก็เลยโอเคงั้นก็ขอมาลำขอป๊าป๊ามาลำเพราะว่าได้ตั้งใจแล้วว่าจะมาลำการที่เรามาลำตรงนี้เราไม่ได้ขออะไรเลยขอแบบให้ที่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขพูดมาแล้วฉันจะร้องไห้ คืออยากให้ที่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขในการที่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็เปรียบเสมือนคนวาริชเพราะว่าสามีเราเป็นคนวาริชเป็นสาวเป็นภูไทยอย่างเนี้ยค่ะเราก็เอออยากจะทำเผื่อว่าในชีวิตของเราอ่ะ จะมีอะไรแบบดีๆขึ้นมานะคะก็คือทุกคนก็ต่างมีความในใจที่แบบเออขอไว้อยู่แล้วก็เลยอ่าได้มาลำด้วยกันนะคะวันนี้นี่อันนี้ให้ดูพี่ๆเพื่อนๆเราก่อนนี่พี่สาว
อ๋อ ถ้าหันหน้า สวัสดีค่ะ
อันนี้หนูไลฟ์ YouTube นะ
อ๋อเหรอ
ไลฟ์สดใน YouTube คือถ้าไม่มีคนดูก็เดี๋ยวจะมีมามาทีหลังอันนี้คือหน้าผมเราขยมเองแล้วก็แบบมาซ้อมรำสามวันค่ะอันนี้สาวผู้ไทยนะคะทรงผมหน้าผมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูเพื่อนๆอีก
อยู่กับพี่มุก
กำลังแต่งตัวให้กันนี่แต่คนสวยๆอันนี้ไลฟ์ YouTube นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบนี่คนนี้สวยมาทีหลังเพื่อนไม่ได้แต่งกับเพื่อนนี่แต่งอยู่บ้านนี่เลยจึงโตอิน
ใช่พี่บอกว่าแต่งกับตัว
ทุกคน อันนี้คือทีมเรานะคะนี่คือทีมเรา
วันนี้วันเดียว เพราะว่าเมื่อวานหนูมาหนูไม่เจอ
ตรงนี้ก็คือเย็นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆมีใครจะไปล้อกับเราไหม
พอไหม
เอาขอโอเคไปค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันทุกคนเดี๋ยวจะกลับกล้องแล้วนะคะ นี่ ให้พี่นี่เลยใช่ไหมโอเคค่ะงั้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มจากอำเภอต่างอ่ะไม่ใช่จากตำบลตำบลต่างๆนะคะเป็นซุ้ม ให้เรามาซื้อของแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าโอท็อปสินค้าโอท็อปประจำอ่าอำเภอวาริชภูมิเราไปดูว่าสาวภูไทยน่ะมีแต่คนสวยๆนะคะทุกคนไป ไม่ได้เอาตังค์มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อนเพราะอยากได้ ตัวนี้อยากได้เข็มกลัด
อ๋อค่ะ
พี่ฟ้าคะขอกระเป๋าตังค์หน่อย
ดูบรรยากาศงานกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ อันนี้คือทำเองเป็นเหมือนสินค้าโอท็อป นี่ไงเข็มกลัดที่เราอยากได้
โอเค
เลือกไหมคะ สวยๆนะคะ อันละห้าสิบบาทเดี๋ยวนะเอาสีอะไรดีเข้ากัน อันนี้ก็สวยนะคะใส่คู่กับ
น้ำเงิน
แต่มันมันจะเข้ากันเกินเนาะต้องสีนี้ตัดไหม
ค่ะ แล้วแต่พี่สาวค่ะได้เลย
อันไหนสวยครับ
หนูว่า
หลายแล้ว
อันนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ คุณเต้เท่าไหร่คะ จ่ายแล้วหนึ่งเห็นไหม ยังไม่ ยังไม่ถึงไหนเลยเดินลงมาเมื่อกี้จ่ายแล้ว
แม่ไปขาย แม่ได้ ไปขายห้าสิบก็เลยขายห้าสิบ
ชื่อร้านสกรระดับอำเภอวาริชภูมินะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไปกันเลย เราจะดูเดินดูบูธหรือว่าเราจะไปเดินดูรอบงาน ไปดูบูธก่อนเนาะโอเคงั้นเราไปดูบูธก่อน
ดูบูธก่อนก็ได้
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเราลำเราจะไม่มีเวลาเลย
ขออนุญาตค่ะ
นี่ค่ะ ก็เป็นบูธที่แบบว่าเป็นระดับ อ่า เขาเรียกว่าอำตำบลต่างๆที่เขาอันนี้ก็จะเป็นป้ายพรสวรรค์กาหลงอันนี้ก็จะเป็นผ้าสบายเป็นกระเป๋าที่ทำจากผ้าครามนะคะ ทุกคนเพราะว่าจังหวัดสกลนครของเราอะค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องผ้าย้อมครามนะคะ นี่ก็คือผ้าย้อมครามที่เอามาแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นอ่าเป็นผ้าเขาเรียกว่าอะไรผ้า ผ้าสบายผ้าห่มอะไรเนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือตำบลค้อเขียวนะคะ กลุ่มข้าวหางสาวภูไทย ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายรายการนะคะ ยูทูบลงช่องยูทูบ กำลังทำอะไรคะ
โอ้ กำลังมัดหมี่
มัด
อะไรจ้า ไฟ ไฟ ไฟเบอร์น่ะ
กินฝ้ายแล้วก็เป็นการ
ไฟ
มัดหมี่
บอก
อันนี้ก็คือทำให้เกิดลายผ้าใช่ไหมคะ เป็นอันนี้มาทำเป็นผ้าย้อม
ไฟเบอร์น่ะ
ค่ะ ก่อนจะได้ลายผ้าสวยๆนะคะ ต้องมามัดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วคือ
เอาไฟ
แล้วมัดยังไงแล้วไปทอเป็นผืนได้มันน่าอัศจรรย์มากเลยในวัยรุ่นแบบใหม่อย่างเราอ่ะ ไม่รู้นะว่าจะต้องทำยังไง
ไฟตะกุ้ยบ่เจ้าก็ได้ไฟตะกุ้ยวะ
เพราะว่าเราอ่ะซื้อก็คือจบนะคะ อันนี้คือกระบวนการทำนะคะแล้วก็
ว่าเรามีแต่ไฟค่ะ
แม่ๆก็ทำโชว์ให้ดูเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ยนายมีว่ะ นายมีว่ะ
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิต วิถีชีวิต ตอนนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้ที่เป็นบูธโชว์เนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆงานกัน ไปดูว่าสาวภูไทยจะสวยแค่ไหน อันนี้น่าจะถักเอง สวยมาก น่าจะเป็นการถักเอง <laughs> มีคนมาดูไหม น้องฝอก็แบบพูดได้
เสื้อสวยๆนะครับ ของพี่น้องชาววาริชภูมิของเรา
น่าจะเป็นสมุนไพร
นะครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากกัญชา
ร่วม เพื่อที่จะ ค่าใช้จ่ายแล้วเราจะนำเข้าไปให้นะครับอีก
ตอนนี้ผมไม่รู้จะ
วาริชภูมิ
นี่ค่ะ มาดูบรรยากาศรอบๆงาน
ที่จะได้ ช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอวาริชภูมิของเราต่อไปนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่มเหสักนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเราเราค่อยไปขึ้นไปสักการะหรือว่าเราจะขึ้นไปเลย
ก็ อีกหนึ่ง ส่วนนะคะคือนอกจากจะเป็นเสื้อ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปก็ได้โอเค
หนึ่งร้อยนะคะที่ภูไทยวาริชภูมิวาริชภูมิที่รวบรวมมาแล้วชาวอำเภอวาริชภูมิแล้วนะคะวันนี้เราจะมีเสื้อนะคะ
นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่นะคะ ก็จะมีประชาชนหลั่งไหลมา
ศาลเจ้าปู่มเหสังเป็นเสื้อหม้อห้อมผ้าสวยๆนะคะมีตราสัญลักษณ์ของศาลเจ้าปู่มเหสัง
สักการะบูชาเจ้าปู่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ซุ้มถ่ายรูปนะคะแล้วก็จะเป็นเวทีใหญ่
ที่หน้าอกด้านซ้ายนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบบาทรายได้ก็จะ
ตรงนี้จะรองรับขบวนที่จะแห่เข้ามาเรายังไม่ได้รำตอนนี้
สมทบเข้าบำรุงของศาลเจ้าปู่มเหสัง
เราจะรำหลังจากที่ขบวนแห่เข้ามาแล้วนะคะ
ด้วยนะคะท่านที่ยังไม่มีเสื้อสวยๆใส่วันนี้เรามีเสื้อให้ท่านเลือกหลายแบบเลยนะคะและก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่มาร่วมงานภูไทรำลึกในปี
เยอะเลย
ภอวาริชภูมิขอความร่วมมือทุกท่านนะคะสแกนคิวอาร์ Code เพื่อทำแบบประเมินความพึงพอใจ
นี่น่าจะเป็นที่บูชาเหรียญ นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปพักกันแล้วก็รอขบวนมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะพาลงมาดูอีกนะคะโอเคค่ะ
วันภูไทรำลึกประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้นะคะซึ่งนะคะ
มาเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆขอบคุณมากงามนี่ตากล้องคนสวยของเรา แล้วก็เป็นตากล้องจำเป็น
การประเมินความพึงพอใจในครั้งนี้ทางคณะผู้จัดจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาในการจัดงานวันภูไทรำลึกในปีต่อๆไปนะคะ
<laughs> เพราะว่าน้องไม่ได้รำกับเพื่อน
ครับผมนอกจากเราจะได้นะครับมารับชมความสวยงามของนางรำของริ้วขบวน
สาวภูไทยสวยมาก
และได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับ สินค้าโอท็อปต่างๆ
สาวภูไทยสวยมากมีพิธีกรนะคะทุกคน
และเราก็ยังได้บุญอีกด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มานะครับ ร่วมงานวันภูไทรำลึกนะครับท่านก็จะได้
เดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อนเพราะว่าเราแต่งตัวลำก็คือ
ดอกไม้นะครับคล้องที่คอนะครับสวยๆนะครับเป็น
เรามันร้อนนะคะ เดี๋ยวไปพักกันก่อนเดี๋ยวรอขบวนมาเดี๋ยวเรามามาอีกทีนึงนะคะ
ธรรมชาติดอกไม้
เดี๋ยวอันนี้คือบรรยากาศด้านในนะคะ เราไม่ได้ไปตามขบวนแห่เพราะว่าก็อยู่ไกลจากตรงนี้นะคะเราจะแห่เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวพอขบวนเข้ามารวมกันเดี๋ยวเราไปอีกทีนึง นี่คือทีมของเราสวยมากเลย <laughs>
จะไปถ่ายรูปตรง
โอเคค่ะ
พี่มุ้ยก็จะไปถ่ายด้วย
โอเค พี่สาวของเราค่ะ พี่สาวคนสวยและใจดี
เดี๋ยวจิ้มนิ่ม ไปฟังไม่ติด ทางใต้วันนี้ทางใต้ ใหญ่เอา เป็น
โตอิน
น้องรู้ที่มุ้ยเพื่อนเหมือนรอถ่ายรูปด้วย
ไปไปถ่ายรูปกันค่ะ ไปถ่ายหน้าศาลแล้วก็จะมีซุ้มแล้วก็หน้าเวทีเนาะค่ะ มันสวยมากเลยตรงนี้ก็สวยค่ะ
ได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ซุปต่อ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ หนูซื้ออันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อ
อยากใส่
สลัดสร้างเล็บอันนี้มันว่าเขา มันหน่อย มันหน่อยก็เล็บมืออีก
ทุกคนก็คือจะแต่งชุดชนเผ่านะคะ นี่คุณแม่ที่ซ้อมรำให้เราวันนี้เธอสวยมาก อยากสวัสดีจังเลย แต่ว่าน่าจะรับแขกอยู่
นี้นะคะก็เป็น ร่วมกิจกรรมน้องน้อง
ทุกคนก็คือส่วนใหญ่ก็จะคือแต่งตัวใส่เสื้อสีดำแถบสีแดงนะคะซึ่งเป็น
ร่วมกิจกรรมที่เราจะได้ร่วมกันตุ้มโฮมนะคะ
เสื้อ ประจำอำเภอวาริชภูมิเป็นเสื้อของชนเผ่า
พร้อมกันทั้ง ทีมงานพ่อแม่พี่น้องและนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะร่วมสนุกกับ
สาวภูไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันโอ้โหตอนนี้คือเย็นมาก
วงดนตรีจากโรงเรียนธรร่มวรวิทยาและวงดนตรี
นี
Teacher Band นะคะโดยนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมวรวิทยาอีกด้วยนะคะ
เราจะถ่ายรูปกันนะคะ มุมนี้ค่ะมุมนี้
แป้งก็ไปอยู่มุมโน้นให้เห็นศาลเจ้าปู่ด้วย
ครับผมเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มาแล้วนะครับ เมื่อชมการแสดงนะครับของนางรำไปแล้วก็อย่าเพิ่งกลับนะครับรอตุ้มโฮมกันก่อนนะครับ
ใครไม่เข้ากล้องครับ ไปไหน
กินพาแรงด้วยกันก่อนนะครับ
ไปไหน
แล้วก็รับชมดนตรีเพราะๆสนุกๆนะครับ เป็น
ฝากถือก่อนได้ไหมครับ
นักร้องก็ พี่น้องชาววาริชภูมิเราเนี่ยฮะลูกหลานของชาววาริชภูมิของเราเนี่ยฮะที่จะมา
รบกวนการกินแป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งค่ะ ขอโทษหลายๆ
ขับกล่อมผลงานเพลงนะครับให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ได้รับชมรับฟังกันไปในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่เดินไปเดินมานะคะแล้วรู้สึกว่าหิวนะคะบริเวณด้านหน้าศูนย์นะคะอ่าบริเวณด้านหน้าศาลนะคะเราจะเป็นถนนอาหารท่านสามารถที่จะไปอุดหนุนนะคะพ่อแม่พี่น้องเราชาววาริชภูมินะคะท่านที่มาจำหน่ายอาหารนะคะที่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าปู่ก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นลูกหลานชาววาริชภูมิเรานะคะวันนี้หากว่าท่านที่กำลังหิวอยู่นะคะท่านสามารถที่จะไปอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอุดหนุน ลูกๆหลานๆเราชาววาริชภูมิได้นะคะ
ขอบคุณค่ะรบกวนการกินมากเลยคนสวยของเรา
ตอนนี้นะคะขบวน เราก็เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้ว เรียนเชิญได้เลยนะคะบริเวณฟุตบาทเรายังว่างตอน
อะไร
หิวข้าว
นี้แดดกำลังดีนะคะ
ทุกคนก็คือจะพร้อมใจกันแต่งชุดภูไทยมาเห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะน่ารัก
ครู่หนึ่งเราก็คงจะได้ มาร่วมแดดแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าสื่อมวลชนจะเยอะนะครับหลายสำนักหลายช่องหลายเพจดังๆนะครับก็ได้นำรูปภาพนะครับแล้วก็กิจกรรมของงานวันภูไทรำลึกของเรานะครับเผยแพร่ออกไปให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่า
มาก บรรยากาศรอบๆค่ะ อ้อมขวัญ
วันนี้เป็นวันภูไทรำลึกนะครับของพี่น้องภูไทยจังหวัดสกลนครโดยเฉพาะอำเภอวาริชภูมินะครับตอนนี้ผมมองไปเห็นน่าจะเป็นขบวนแรกนะครับซึ่งได้เดินทางนะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ
ยายขวัญอ่อนซอยอ่อนระเหยอยู่ เอา
อ่าขบวนแรกเรามาแล้วนะคะ
เอาแบมเลย ยายแบม เอาเด้อ ขบวนแรกจะมาแล้วแล้ว
อ่าเชิญได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องพื้นที่
ขบวนแรกจะมาแล้วนะคะทุกคนเราต้องรีบถ่ายรูปแล้วค่ะ
พื้นที่นะคะตอนนี้ฟุตบาทเรียกว่าขบวนแรกนะคะเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินะคะ
เร็วๆแป้งเร็วๆ
นำโดยท่านนายกยงชัยภูอ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินะคะ
ขบวนแรกมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราพาดูริ้วขบวนกันนะคะ
ครับผมผู้ถือป้ายของเรานะครับแต่งตัวสวยงามนะครับในเอกลักษณ์ผ้าไทยของภูชาวภูไทยนะครับผมแล้วก็คนที่ถือป้ายก็แต่งตัวนะครับเป็น
หนูจ๋า รบกวนหน่อยได้ไหม
สัญลักษณ์ที่บอกบอกให้เห็นถึงความสวยงามนะครับของ
เขาซื้อมาห้าสิบบาท เรา
ผ้าไทยของชาวภูไทยของเรานะครับ
เราต้องถอยมา อยู่ไหนพี่อ้อมจ๊ะ
แล้วก็ตามมาด้วยริ้วขบวนของนะครับ
นี่ไงคะอยู่ร้านข้างล่างร้านแรกเลยที่ลงมาตรงเนี้ยสกล
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนะครับ
วาริชภูมิอะค่ะ อันนี้ขบวนแรกมาแล้วค่ะ
ค่ะ ขบวนนี้นะคะขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินำโดยท่านนายกยงชัยภูอ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมิและท่านผู้บริหาร
เออเออใช่อ้อมกัดไว้กลัวมันหลุด
และท่าน รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอวาริชภูมิท่านรุ่งนภาภูอ่างนะคะวันนี้ท่านนำขบวนด้วยตัวท่านเองพร้อมกับทางผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมิ
รวมไปถึงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ น่ารักมากเลย
ชาวนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินะครับ
ขบวนแรกมาแล้วค่ะ
ทุกๆท่านนะครับที่
เห็นไหมคะ
ได้นะครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของชาวอำเภอวาริชภูมินะคะ
ร่วมกัน นะครับแต่งตัวนะครับสวยงามนะครับมาในธีมของนะฮะผู้ไทยวาริชนะครับสวมใส่ผ้าถุงนะครับแล้วก็เสื้อนะครับผู้ไทยมีสบายสวยๆนะครับแล้วก็มีผู้นะครับ
การแต่งกายของเรา โอ้โห เรารู้สึก เราไม่เคยเห็นนี่คือเป็นปีแรกที่เรามาดูนะคะ ทุกคน มัน
อ่าสวยๆนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากๆนะครับของพี่น้องชาววาริชภูมินอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของขบวนรถนะครับที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับวิการใช้วิถีชีวิตต่างๆของพี่น้องชาวภูไทยวาริชภูมิของเราด้วยนะครับนี่ก็เป็นขบวนแรกนะครับก็ได้เดินทางมายัง
กันไม่ได้ค่ะ สวยจังเลย
ขบวน
จุดนะครับประจำนะครับ
กับไม่ค่ะลำตรงนี้ค่ะ
ใช่
บริเวณ
ใช่
ไหม
ลานหน้าศาลเจ้าปู่มเหสักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะคือทุกคนก็คือกี่คนถ่ายรูปไหมหกคนค่ะถ่ายแล้วเมื่อกี้ขบวนเขากำลังมาก็เลยได้ถอยออกมาค่ะ
เป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วน ตำบลวาริชภูมินะครับแล้วก็ขบวนที่สองนะครับ คาดว่าน่าจะ เคลื่อนมาติดติดกันนะครับ
เราน่าจะต้องสวย
เอาเงินหรือจะเอาเซียน
ยังไม่ได้ซื้อ แรง
ไม่ถ้าจะ
แมวเหมียวว่าได้ได้
เอานี้ฝากมันไผ่ปะ ฮะ
เงินก็ได้ได้
บ่ได้นะบ่ได้แข่ง
นะครับอากาศเริ่มดีแล้วนะฮะช่วงนี้นะครับเริ่มมีลมเย็นๆนะครับมา
ตอนนี้อากาศดีมา
ให้เราแล้วนะครับผมเมื่อช่วงกลางวันนี้คืออากาศร้อนมากตอนเช้าเมื่อเช้านี่ก็
ก มาดีเจอเมื่อขึ้นทอดมาดีเจอเมื่อขึ้นทอด
ดีใจนะฮะว่าอากาศเย็นนะฮะแล้วก็ ไม่มีแสงแดดนะฮะก็คิดว่าน่าจะอากาศดีอย่างนี้ทั้งวันแต่พอ
โอ๊ย
ช่วงเที่ยงมาก็ฟ้าเริ่มเปิดนะฮะแสงแดดเริ่มลงแล้วก็เริ่มมีอากาศร้อนๆนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็โชคดีหน่อยนะฮะพอตกเย็นมาอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับก็เริ่มมี
บ่าวภูไทยสาวภูไทยสวยมากเลยเห็นไหมคะขนาด ว้าวตอนซ้อมไม่สวยขนาดนี้วันนี้สวยมา
ลม นะครับ
ก โอ้โห
พัดโชยมาให้เราได้
หนุ่มภูไทยอุ้ย
รับความเย็นสบายนะครับผมแล้วก็สำหรั้บท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นสักการะ
บ่าวภูไทยคือรอแท มาดีเจอเมอคือทอดนะคะเป็นภาษาภูไทยนะคะ
นะครับบูชาเจ้าปู่มเหสักของเรานะครับท่านก็สามารถบูชาธูปเทียนดอกไม้ได้นะครับบริเวณ
เมื่อกี้แป้งบอกว่าอะไรนะที่แป้งพูดในรถอะ
จุด บริการนะครับกองอำนวยการของเราแล้วก็ขึ้นไปสักการะบูชาเจ้าปู่มเหสักของเราได้นะครับหลังจากบูชาเสร็จแล้วก็สามารถเดินนะครับเยี่ยมชมนะครับ
เพอมีฮาวเพอมีฮาวคือ ไม่มีใครเทียบไม่มีใครเทียบนะคะ อันนี้คือ คืออ่ะชุดประจำอำเภอวาริชภูมิสวยมากนะคะคือทุกคนใส่เป็นแนวเดียวกันก็คือแบบ
บูธนิทรรศการแล้วก็ จุดจำหน่ายนะครับสินค้าโอท็อปของเรานะครับ
โอ้โห
อ่า
สุดยอดสุดยอดมากๆนะคะ
ซึ่งวันนี้เราได้นำสินค้าโอท็อปเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาจัดจำหน่ายให้กับพี่น้องของเราที่เดินทางมาร่วมงานวันภูไทรำลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโอท็อปสตรีบ้านปาโหลบ้านหนองคกและบ้านงิ้วนะครับจะเป็นในส่วนของ
แต่เขาไม่ได้ใส่เข็มขัดนะ
ตะกร้าสานกระเป๋าถังเชือกร่มนะครับเชือกปอกระติบข้าวหวดนึ่งข้าวกระโบยสายข้าวกระโบงสายข้าวนะฮะ
นี่สาวภูไทย
ผลไม้นมสดมะพร้าวนมสดนะครับท่านก็สามารถที่จะเดินเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็จับจ่ายใช้สอย
สวยมาก น้ำลำไยอยู่ไหนเอ่ย
ร่วมกันได้เลยนะครับ
น้ำลำไย อยู่ข้างนอก
นะสำหรับนางรำนะครับที่ได้เดินทางมาถึงนะฮะก็คือในส่วนของอบตวาริชภูมินะครับนางรำก็สามารถนั่งพักก่อนได้นะครับเพราะว่ากว่าจะครบหกขบวนนะครับเดี๋ยวจะ
ตอนนี้ขบวนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
ปวดขาแล้วก็เมื่อย นะครับผมก็นั่งพักรออีกทั้งห้าขบวนได้นะครับ อ่ะกลับไปยังซุ้มโอท็อปของเราอีกนะครับ นอกจากนี้ยังมีนะครับสินค้าโอท็อปจากสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดนะครับซึ่งนำผลิตภัณฑ์นม ยู เอช พี ขนาด สองร้อยมิลลิลิตรต่อกล่องนะครับมาจัดจำหน่ายให้เรานะครับกล่องละ สามร้อยสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งกล่องก็ประกอบไปด้วยนมสามสิบหกไปหนึ่งลังประกอบไปด้วย นมสามสิบหกกล่องนะครับนะเมื่อกี้เนี่ยประกาศราคาผิดนะครับเป็นเป็นหนึ่งลังนะครับหนึ่งลังไม่ใช่หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งลังสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผม
โอ้โหกว่าริ้วขบวนจะครบหมดนะ
นะแล้วก็ใครที่สนใจผ้าขาวม้าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่กระเป๋าผ้านี่ผมไปช้อปปิ้งมาแล้วนะครับผมไปจับจ่าย
มาแค่สองเองเหรอ
อยากกินน้ำลำไยเดี๋ยวไปดูน้ำข้างในดีกว่า
ใช้สอยมาแล้วนะครับเป็นผ้าคลุมไหล่นะแล้วก็ผ้าพันคอไม่แพงนะฮะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นผ้าที่เนื้อผ้าค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ย
พี่ขวัญไปดูน้ำไหม สวยจริง
บ่งบอกให้เห็นถึงนะครับความเป็นภูไทยนะครับอ่านะฮะนี่ก็จะจำหน่ายจากวิสาหกิจชุมชนทอผ้าแปรรูปกระเป๋าบ้านพรสวรรค์ครับผม
เสร็จกี่โมง
ห้าแห่งนะคะ
เราอยากถ่ายบ้างเนาะฟอง
แล้ววันนี้หน่วยงานราชการของเราในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิก็ได้ออกรถจำหน่ายสินค้าด้วยเช่นกันนะคะอาทิเช่นสำนักงานเกษตรอำเภอวาริชภูมิสำนักงานปศุสัตว์อำเภอวาริชภูมิศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
และนะคะบริการน้ำดื่มสมุนไพรของไทยเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิทั้งเก้าแห่งนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมนะคะ สนุกสนานหลังจากที่เราได้ร่วมงานพาแลนด์นะคะก็จะมีในส่วนของ
อยากกินน้ำไปซื้อน้ำกันไหม
วงดนตรีนะคะ
อะไรแก้วละสิบบาท
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนสวยมากเลยมุมนี้อ่ะพี่ขวัญ
Teacher Teacher Music That Friend นะคะจากโรงเรียน
พอได้กินได้ก่อนสิลำก่อนเด้
โอ้กว่าขบวนจะเข้ามาครบ
ธรรมบวรศึกษานำทีมโดยท่านผู้อำนวยการทางกูลบุญรักษาผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมบวรศึกษานะคะ
ถ่ายให้ด้วย พ่อสอ
ซึ่ง อนุเคราะห์นะคะวงดนตรี
พ่อสอครับพ่อสอนะ
ในทุกปีนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับนางรำจากองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินะคะคณะผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมขบวนนะคะในระหว่างนี้ท่านสามารถที่จะพักผ่อนนะคะเพื่อที่จะรอขบวนอีกห้าขบวนเมื่อขบวนนะคะจากอบตนะคะทั้งห้าแห่งจะมีเข้าครบแล้วทีมงานก็จะได้แจ้งให้ท่านมาเข้าแถวรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เสียงดนตรีเริ่มดังแล้วนะคะทุกคน
อ่าเสียงดนตรีเริ่มดังมาแล้วนะครับผม
ค่ะ
น่าจะเป็นในส่วนของขบวนแห่ของนางรำนะครับ
ค่ะนั่นจะเป็นขบวนนางรำนะ ค่ะ
พี่น้องที่มารับชมนะครับขบวนแห่นางรำนะครับ
อ้ำฟ้อนไทยให้ด้วยทายยังไงก็ได้ให้สวย
ทั้งสอง
<laughs> เห็นไหมเมื่อกี้พินฉันว่าโอ๊ยทำไมซื้อน้ำ
ท่าน นะครับก็ ลุกขึ้นฟ้อนไปพร้อมๆกันกับนางรำได้นะครับ
นี่ก่อนนะ
อ่าพิธีกรเราก็ต้องการจะฟ้อนแล้วนะคะ
ตอนนี้อากาศเริ่มดีมากๆเลยนะครับ
ดูท่าน้องเรา นี่
ตกเย็นมาอากาศเริ่มดีแล้วนะครับผม
นี่ ทุกคนคะเราจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่มันต้องเป็นแบบเป็นทางการเยอะนะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆว่า
เสียงดนตรีนะครับเข้าใกล้บริเวณงานนะครับ
คนที่เขารอขบวนเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันอยู่แบบนี้นะคะ
เริ่มมีความคึกคักนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับและแน่นอนครับตอนเย็นทุกท่านที่มาอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ
สวย
ย่อมดี
รอมาชั่วโมงกินมาแรงพร้อมกันก่อนนะครับช่วงเย็นนะครับ
อุ้ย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  อุ้ย
ดนตรีนะครับเพราะๆสนุกสนุกสนาน
เอาคนนี้ออกมาไหม
มันเอาออกยังไงคะพี่สาว
นะครับ แล้วก็ทานข้าวไปด้วยคุยกัน
อุ้ยสวย
กูน่ะ
ไปด้วย
มาก
ลบคนออกไม่เป็นนะ
นะครับบรรยากาศที่อบอุ่น
ใช่ไหมสวยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะไปไปซื้อน้ำขอบคุณค่ะ
นางรำลงมาแล้วนะคะนางรำจาก
ตรงเนี้ย
องค์การบริหารส่วนตำบล
นางรำมาแล้ว แต่เราไปซื้อน้ำก่อนทุกคนเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนเราไม่ไหวแล้วหิวน้ำมากเลย
เขาเป็นและสวยงามมากนะคะการฟ้อนนะคะของภูไทยนะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีจังหวะที่ลงตัว
แต่เราไปซื้อน้ำก่อนนะไหนคะ โอเค แล้วหนูยัดใบห้าสิบไปไหน นี่ทุกคนเราจะซื้อน้ำค่ะ
นี่เซ็นชื่อคิวได้เลย มาปวดอะไรกัน
ไม่
มาปวดอะไรกัน
ดูพี่ขวัญแล้วกินน้ำอัญชันเหรอจะกินน้ำปั่น
บอบอบอ
นู่น
คนเยอะมากเลยอะ
อันไหนชิมอันนี้แก้วชิม
อันนี้ก็ได้
อันไหน
กินน้ำอัญชันไหมอัญชันมะนาวเหรอ น้ำอัญชันนี่มีมะนาวไหมคะ อ๋อเอาน้ำอัญชันแก้วหนึ่งค่ะ
แต่ว่าไม่เปรี้ยวมาก
นี่เราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริม โอ้นี่อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
สองแก้วนะคะต้องไป
ให้คนจับไปสองคนก่อน
ดะ
อ่านชื่อนะดังดังก็อ่านเป็นเสียงแต่ใครถือป้ายถืออย่างไร
แล้วมันจะปิดฝาได้ไหมเธอใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่มาก
เมาเลย แม่ว่าไม่ไม่ว่างเอาไปถ่ายรูปหรอแม่ว่า อัญชันมะนาว
ใจเย็นนะ
แม่ว่าอัญชันมะนาวนะอร่อย
แม่ชิมแล้วเหรอ
บอกแม่กินของใครไม่รู้ว่า
คนละเจ้าจ้า อันนี้จะไม่เปรี้ยวมากเพราะว่าอยากได้สีของมันเฉย
ใครให้แม่นะ thank you
ขวัญมาเอา
หาแป๊บนึง
สองแก้วค่ะ
ก็นั่นแหละจ้า เดี๋ยวถ้าโชว์เปรี้ยวก็เป็นน้ำหมอนเนาะหรือเอาฝามาปิดนะฮะ แต่ไม่เป็นฝา
ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนได้น้ำแล้ว
อัญชันมะนาวเหรอคะมะนาวอัญชัน
อ้าว
เพอมีฮาว เพอกะโซยมีฮาว
เออเออกระซอยนี่ฮาวค่ะ
นี่อยู่ที่แก้เขาเขียนไว้ อยู่ที่แก้เขาเขียนไว้ว่าเพอกะโซยมีฮาว
ไปเลยแฟน
ไปไหน
ไปกับครูบอย
มีคนนั่งไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะนั่งเลยพี่ออกมา
จะไปถ่ายบรรยากาศก่อน แต่ว่าจะฝากกระเป๋านิดนึงได้ไหมคะ
กระเป๋าพี่ก็ตั้งอยู่เนี่ย แสดงว่าเพื่อนพี่ก็มาจากคอเขียวที่นั่ง
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนี่เราอยู่ข้างบนนะคะ แต่เพราะว่ามันร้อนตรงนี้มันจะเย็นเลยตรงนี้จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆ
เรานะคะขอด้วยนะคะน้ำกระยิ้มนะคะ
วันนี้เรามาหลายสำนักนะครับสื่อมวลชนนะฮะที่มานะเก็บภาพบรรยากาศของวันภูไทรำลึกนะครับ ขอเสียงปรบมือสู้ๆให้กับการนำองค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมินะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ
อู้น้องได้กินน้ำมะพร้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอพักก่อน เพราะเดี๋ยวถึงเวลารำแล้วมันจะเหนื่อย เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศคือขบวนกำลังเข้ามาแล้วคนก็เยอะมากเลยค่ะ
หนูขอ